แสงจันทร์คาเฟ่สวัสดีค่ะ วันนี้เราเตรียมความพร้อมนะคะทำความสะอาดสระเพื่อต้อนรับลูกค้าวันพรุ่งนี้เปิดร้าน จากที่หยุดไปสิบวัน เพราะเจอมรสุมฝนแดดไม่ออกเลยไม่เจอแดดเลยสิบวันเต็มๆวันนี้มาทำความสะอาดเพราะว่าท้องฟ้าน่าจะปลอดโปร่งโปร่งสบายแล้ว ดูทำความสะอาดค่ะ พาลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำคลายร้อนได้นะคะ ค่าเล่นน้ำห้าสิบบาทจ้าไม่ต้องเช่าชุดไม่ต้องเช่าอะไรทั้งสิ้น เตรียมชุดลูกค้ามาเองเลยบัดโดดในน้ำใจ มีกับข้าวชากาแฟ มีบริการครบวงจรค่ะตอนนี้พ่อบ้านกำลังทำความสะอาดดูดสระดูดตะกอนอยู่ค่ะอย่าตกใจนะคะไม่ใช่เครื่องอะไรนะคะเนี่ยมันเป็นสายดูดค่ะดูดไปเรื่อยๆพิกัดร้านจะอยู่บ้านหนองใสนะคะหมู่ห้าตำบลสองดาวอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครถ้าใครจะมาเที่ยวคิดว่าจะมาเที่ยวขึ้นถ้ำพวงถ้ำเป็ดจะเป็นทางผ่านพอดีค่ะวัดถ้ำพวงมากราบไหว้สักการะหลวงปู่วันถ้ำเป็ดก็สวยหรือจะไปถ้ำอะไรนะเออผาแดนนะ
เต่างอยจะเป็นเส้นทางนี้
เออไปเส้นทางนี้ก็ได้ค่ะผ่านหน้าร้านได้เลยร้านเราจะติดถนนใหญ่เลยค่ะถนนหลักเลยแวะมาชิมแวะมาทานข้าวได้นะคะอาหารมีหลากหลายมีไทยมีอีสานก้อยขมต้มแซ่บซอยจุมีหมดค่ะเครื่องดื่มครบพร้อมชากาแฟมีหมดวันหยุดไม่รู้จะไปไหนดีก็นึกถึงแสงจันทร์คาเฟ่ได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะร้านเราจะเปิดเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะแต่ถ้าลูกค้ายังติดลมก็ชิวๆยาวๆได้ค่ะน้ำจากเขียวๆวันนั้นใสกิ๊กค่ะเรามีเคล็ดลับ <laughs> สภาพเนาะเจอฝนเจอค่ะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ